สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผม Sati King of ARK Mobile นะครับ ข้างหน้าผมคือเจ้าบาริโอนิกนะครับ เลเวลสามร้อย มันไปไฟกับตัวอะไรมาไม่รู้ เลือดมันลดไปโคตรเยอะเลย ผมจะรีบจับมัน โอ้โห เจ้าบาริโอนิกเอ้ย ไปไฟกับตัวอะไรมาเนี่ย แน่นอนครับ ไม่จับก็บ้าแล้ว ผมเป็นคนจับไดโนเสาร์นะเว้ย กลัวมันตายนี่แหละ ขอเช็คค่าสลบหน่อย โอเค ค่าสลบขึ้นแล้ว อุ้ย พังแล้ว วิ่งผ่านแล้ว หลับไหม หลับครับท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้ ผมน่าจะจับเจ้าบาริโอนิกนี่ได้นะ ผมหวังว่า โอ้ย ไม่ได้เอายาคูณสิบมาอีก ไม่ตาย ตายไปที่ขี้หลงขี้ลืมที่สุด พอๆกับพี่ปามี่เลย คือฉันนี่แหละ ตอนนี้ผมก็รอมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ตอนนี้ Taming Effect น้องเหลือแค่ เจ็ดจุดห้า เอง ผม ผมว่าแทบไม่ได้เลเวลเลย ได้มา สิบเอ็ด เลเวลเองเนี่ย โคตรยากเลยกว่าจะจับได้ นี่ขนาดใช้ยาคูณสิบช่วยนะ ผมแอบไปเอายาคูณสิบมาด้วย และในที่สุดเจ้าบาริโอนิกของผมก็ ก็ ตื่นมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เย้ มา ฮ่าฮ่า ก่อนอื่นเป่า stop please ได้เวลาเอาแกไปเล่นแล้ว นี่ ฮะ ลืมใส่ให้ ไว้โอเคได้ไงเนี่ย มาแล้วนะครับ เจ้าบาริโอนิกนั่นเองนะครับ skill ถ้าโจมตีก็จะเป็นการเงียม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  เลื่อนขึ้น ไม่มี เลื่อนลง ฮะ คำขู่คำราม โอเค เออ ได้เห็นว่าคือมันมี skill เวลาว่ายน้ำมันมี skill ฟาดหางด้วยนี่ว่า ขอลองหน่อยนะ มันเลื่อนลงเหรอ อ้าวเลื่อนขึ้นหรือเปล่า ขอลอง โอ้จะไปนอน ไง บูหน่อยไหม เฮ้ยยอดเลือดนี้อ่า บูกับพวกนี้เลย เวลไปก่อน อืม อืม อืมอืม มา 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 ไปโคโดคัส ไป มา มาสเตโกเหรอ มาเลย ไม่กลัวหรอกสเตโกสเตโกไอ้กากเออชนะแล้วเว้ย สไปโน เย้ นี่นี่ ล่อมันลงมา ล่อมันมาตรงที่ผมสามารถฟาดหางใส่มันได้ เอาละ เอาลืมไปลืมฟาดไม่ได้ ฟาดไม่ได้ เลื่อนเลื่อนอืม โอ้นี่ไงไม่มีฟองด้วย มาสไปโนก็สไปโนเหอะมา มา เฮ้ยฆ่าสไปโนได้ด้วยไง เออบาเรโอนิกมีประโยชน์นะแค่ว่าน้องไม่มีประโยชน์เออ เปิดเปิดมาตามมา ขอขอ ขออนุญาตใช้คำหยาบนิดนึงนะครับเพื่ออรรถรส มา มา ตามพี่มาเลยไอ้น้องกระโดดได้ด้วยโอ้โห มา เนี่ยแอะ แอะ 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 แอะโอ้ย มา เข้ามาเข้า มา อืม เฮ้ยไอ้กาเป็นยังยาก อึ๊บอึ๊บ ปัน ไป สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นการจับเจ้าบาริโอนิกแบบทุรักทุเล ใช่แล้วมันทุรักทุเลจัดๆอะ โคตรยาก ลืมไปว่าเราเผลอตายไปในตัวเราก็มียาคูณสิบก็เลยโอ้โหยาคูณสิบหายไปก็เลยต้องทุรักทุเลอย่างนี้เลย สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ขอสวัสดีครับ